สวัสดีค่ะพี่ๆทุกๆคนสำหรับพี่ๆที่ขับ Altis 2019-2020 อยู่นะคะ ถามเจ๊ว่าไฟหน้า Altis 2019 เนี่ยเจ๊ขายยี่ห้ออะไรนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อแคทนะคะ ถ้าพูดถึงยี่ห้อแคทเนี่ยพี่ๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่ตั้งแต่ที่เจ๊ขาย Altis 2019 มานะคะ เจ๊ก็ขายไฟหน้าที่เป็นยี่ห้อแคทมาตลอดเลยทำไมถึงขายยี่ห้อแคทเพราะว่ายี่ห้ออื่นก็ยังไม่มีเข้ามาเลยนะคะ แล้วแคทเนี่ยเขาทำออกมาเป็นแบบ เจ้าแรกๆเลยนะคะ แล้วเจ๊ก็เลยได้ขายแคทมาเลยนะคะ งานน้องก็ไม่ได้แย่นะคะแคทเนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย แต่เจ๊จะบอกว่าแคทเนี่ยเป็นงานที่มีคุณภาพเลยนะคะ งานดีนะคะ งานดีมากๆเลยแคทหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เจ๊จะให้พี่ๆดูว่าแคทเนี่ยค่ะ แคทก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ๆนะ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ CASP Cat นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานไต้หวันแท้เลย พี่ๆสามารถไว้ใจได้นะคะ เป็นงานที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะ